เหตุการณ์ในเรื่องนะคะ จะเกิดขึ้นในปีพศ 2480 เกิดเหตุข้าวยากหมากแพง อำเภอทุ่งสวรรค์ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัด ระหว่างนั้นได้ส่งงาช้างดำเข้าเมืองหลวง แต่ของมีค่านั้นถูกปล้นหายไประหว่างทาง เบื้องบนจึงได้มีคำสั่งเรียกผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดทุ่งสวรรค์ และส่งนายตำรวจมากฝีมือมาประจำการเพื่อสืบสวนเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีพระเอกของพวกเราค่ะ เขามีชื่อว่าพันตำรวจตรีหลวงเหี้ยมกำแหงหาญหรือนิ่มชุมเสวตหลังจากนี้ขอแทนตัวเขาว่าพระเอกนะคะ พอไปถึงที่เมืองนะคะ พระเอกก็ได้ไปถามทางนายเอกที่อยู่แถวนั้นพอดีค่ะ ว่าสถานีตำรวจไปทางไหน นายเอกของเรานะคะ เป็นพ่อค้าขายข้าวหน้าไก่ค่ะ มีชื่อว่าเสง แต่นายเอกก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าไม่อยากยุ่งกับพวกตำรวจ ด้วยความที่ว่านายเอกเป็นคนจีน เลยชอบถูกพวกตำรวจไถข้าวหน้าไก่ไปกินฟรีบ่อยๆค่ะ จนวันหนึ่งนะคะ นายเอกก็ได้โดนเข้าใจผิดว่าเป็นสายสืบให้กับตำรวจ เลยถูกรุมซ้อมจนบาดเจ็บ พระเอกนะคะ รู้สึกสงสาร เลยเสนอให้นายเอกมาอยู่ที่บ้านของตัวเอง เพราะว่ากลัวนายเอกจะโดนทำร้ายอีกค่ะ แล้วทั้งสองคนก็ได้อยู่ด้วยกัน พระเอกคือ green flag สุดๆค่ะ อยู่มาวันหนึ่งพระเอกได้ไปเจอกับเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าต้อยค่ะ ต้อยเป็นเด็กที่โดนพ่อแม่ทิ้ง พระเอกด้วยความสงสารเลยรับมาเลี้ยง ตัดมาที่เรื่องคดีของพระเอกนะคะ โดยที่พระเอกของเรามีเพื่อนสนิทปลอมตัวไปเป็นสายสืบในหมู่โจร พอได้โอกาสก็บุกกันเข้าไปจับโจร แต่ด้วยความที่ว่าโจรอ่ะมันชอบเล่นของ เลยทำให้หลุดพ้นกันมาตลอด แต่ไม่ใช่กับครั้งนี้ค่ะ ต่อมานะคะ พระเอกกับเพื่อนก็สามารถจับโจรได้สำเร็จค่ะ พร้อมกับงาช้างอีกหนึ่งกิ่ง แต่จริงๆแล้วนะคะ งาช้างหายไปสองกิ่งค่ะ
พระเอกจึงนำตัวโจรไปขังเพื่อที่จะได้สืบสวนต่อ แต่มีผู้มีอิทธิพลพอรู้ว่าโจรจับได้ ก็เลยกลัวสืบเรื่องราวมาถึงตนที่เคยรับซื้อของโจร เลยติดสินบนกับตำรวจให้ไปวางยาโจรคนนั้น ตำรวจก็เลยไปวางยาโจร พอโจรตาย พระเอกก็เกิดความกังวลใจ ในระหว่างความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้น ก็ได้มีโจรอีกกลุ่ม ได้โอกาสนี้ไปปล้นร้านทอง ทำให้พระเอกต้องไปจับโจร แล้วเกิดการปะทะกันทำให้มีคนเสียชีวิต คนนั้นคือตำรวจที่ติดสินบน แล้วผู้มีอิทธิพลก็ถูกหลานตัวเองฆ่า บ้านเมืองก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่พระเอกก็กลุ้มใจเพราะยังหางาช้างอีกกิ่งไม่เจอ เลยถูกสั่งให้กลับมาที่เมืองหลวง พระเอกก็ทำใจรอว่านายเอกไม่มาด้วยแน่ๆ แต่ดีที่ก่อนหน้านี้ลงทุนซื้อร้านข้าวหน้าไก่ให้ แต่ก็เห็นนายเอกเก็บข้าวเก็บของก็ดีใจ นายเอกก็เลยบอกพระเอกจะไปอยู่ที่ไหน นายเอกก็จะไปด้วย แล้วทั้งสามคนก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองหลวงอย่างมีความสุข